สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้จะพามาตามสูตรหวยรายวันคือเก่านะคะผู้ชม สูตรหวยลาวหวยฮานอย ของเซียนประโคนชัยในงวดวัน จันทร์นะคะ จันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2566 นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทางช่องแน่เด้อค่ะเด้อ เลขเซียนประโคนชัยห้างวดที่ผ่านมาสำหรับเลขฮานอยนะคะท่านผู้ชม เฉียดชิวอีหลีนะคะเลขฮานอยมาแต่สายวิ่งสายรูดนะคะท่านผู้ชม เลขฮานอยของเซียนเฮางวดที่ผ่านมา เลขออก05นะคะเซียนจัดให้040กับ60นะคะท่านผู้ชมเฉียดชิวแต้มเดียวนะคะ แต่ว่าสายวิ่งสายรูดก็มาจังๆคือเก่านะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะท่านผู้ชม เลขลาวพัฒนาของเซียนประโคนชัยเฮา เลข20ตัวนี้นะคะ ไปออกเลข6ตัวล่างนะคะคุณผู้ชม ผู้ใดได้เล่นเลข6ตัวนั่นก็คงจะได้โชคได้มันคือเก่านะคะ สำหรับ เลข4ตัวนะคะก็พลาดไปนะคะงวดที่ผ่านมามาแต่สายวิ่งสายรูดนะคะคุณผู้ชม งวดนี้มาลุ้นกันต่อเลยนะคะ ว่าเลขเซียนประโคนชัยเฮาจะแตกรั่วๆเขารั่วๆคือเก่าบอนะคะท่านผู้ชม ปกติแล้วเซียนประโคนชัยแทบจะบ่หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขฮานอยของเซียนนี่เขาดีเดินดีนะคะ งวดนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดนะคะ ตรงใจเจ้าของบอให้พี่เพื่อนเจ้าเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อถ้ามักถ้าชอบก็จังจัดนะคะบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมเชิญไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้ พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ มื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดีอีกแล้วนะคะอาจารย์ ลงสูตรหวยรายวันให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณานะคะ งวดนี้เป็นงวดของวันจันทร์ที่ 27 นะคะอาจารย์ มื้อนี้ ตรงกับ วันลอยกระทงนำนะคะอาจารย์สำหรับวันจันทร์นี้นะคะ
ครับ
ค่ะ งวดที่ผ่านมาเลขเซียนเฮานะคะลาวพัฒนาไปออกเลข6ตัวนะคะสำหรับเลข20แต่ว่าฮานอยกะ เฉียดฉิวไปอีกแล้วนะคะอาจารย์งวดนี้รุ่นใหม่นะคะสำหรับ
คร
เลขฮานอยเซียนัเฮานะคะ
บหลุดครับหลุดสองงวดแล้ว
ค่ะ เซียนประโคนชัย ปกติแล้วบ่ได้หลุดปานนี้เนาะค่ะเซียนเนาะเลขเซียนเฮาเขาดีเดินดีนะคะงวดนี้เป็นที่น่าจับตาเนาะค่ะ
แม่นครับ
งวดนี้ขอให้กลับมาเข้ารัวๆเหมือนเดิมนะคะเอามื้อนี้ก็เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลขแลนเลยนะคะอาจารย์เนาะ
ครับเลขวิ่งก็มีหนึ่งมีสองมีเก้า
มี1มี2แล้วก็มี9ค่ะงวดนี้
ครับ <coughs> เปลี่ยนไปที่1
ค่ะ ฟันไปที่ 1เน้นไปที่1กับ9
และ9
2ตัวนะคะ ค่ะ แล้วก็ จับคู่ค่ะ
ครับคู่ก็มี21
จับคู่งวดนี้มี21ค่ะ
31
31ค่ะ
51
51ค่ะ
91
91ค่ะ
62
62ค่ะ
99
99ค่ะ
ครับหมด
6ชุด6หางคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์ แล้วก็เลข3ตัวค่ะ
3ตัวก็931
3ตัวมี931ค่ะอาจารย์
951
951ค่ะ
ครับผม
จัดให้ 2ชุดคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์เลข3ตัวเซียนประโคนชัยเพิ่นจะบ่จัดให้หลายชุดหลายหางเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเลข3ตัวหรือ2ตัวเนาะค่ะเดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของอาจารย์ก่อน
ครบ ถ้วน
เดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องคือเก่านะคะ งวดนี้เซียนประโคนชัยจัดให้นะคะ เลข2ตัว6ชุด6หางมี21 31 51 91 62แล้วก็99นะคะอาจารย์เลข3ตัว2ชุด2หางคือ931กับ951ถูกต้องนะคะอาจารย์
ครับถูกต้องครับ
ค่ะทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องเรานะคะในวันนี้
ครับผู้เน้นก็มี31
ค่ะ เห็นนะเน้นไปที่31ค่ะอาจารย์
51
แล้วก็51ค่ะ
62
แล้วก็62ค่ะ
ครับเน้น3จุด
ฟัน3ชุด3หางเน้นๆนะคะเลข3ตัวด้วยค่ะอาจารย์มีตัวเน้นบ่คะหรือมักซ้ำกันคือเก่า
3ตัวกับ มักพอกันล่ะครับ
ค่ะเพราะว่าเลข3ตัวเซียนประโคนชัยคัดให้แค่2ชุด2หางนะคะ งวดนี้เป็นงวดวันจันทร์ที่27นะคะจันทร์วะพาใหญ่ก็ขอให้เลขเซียนเฮากลับเขามาแตกรัวๆยกช่องคือเก่าค่ะท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์อวยพรให้เรื่องใจแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะในวันนี้
ครับท้ายสุดสุดท้ายให้ FC ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยเด้อขอให้เลขมาเด้องวดนี้ขอให้ของปังๆคือเก่าเด้อก็รวมทั้งแพรพารวยก็ขอให้ได้โชคได้หมานนำกันเด้อในงวดนี้
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์
ครับก็ มีแค่นี้แหละครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะอาจารย์ขอให้เลขของอาจารย์เฮากลับเข้ามาแตกรัวๆยกช่องนะคะก็ขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันในช่องแพร่ด้วยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม ก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนประโคนชัย จัดให้คัดให้เน้นๆคือเก่านะคะเลขวิ่งเลขแล่นเซียนมีตัวเน้นนำนะคะงวดนี้เซียนจัดให้มี1มี2มี9นะคะเซียนฟันให้2ตัวนะคะคือ1กับ9นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะเลขจับคู่เซียนจัดให้คัดให้6ชุด6หางมี2 1 3 1 5 1 9 1 6 2แล้วก็9 9นะคะเซียนประโคนชัยเฮา เน้นให้แค่3ชุด3หางคือ3 1 5 1แล้วก็6 2เน้นๆนะคะสำหรับเลข3ตัวเซียนจัดให้คัดให้2ชุด2หางเน้นๆคือเก่านะคะคุณผู้ชมคือ931กับ951นะคะนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวล ของเซียนประโคนชัย อย่าลืมว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่มักสูตรของเซียนประโคนชัยเฮาเนาะค่ะก็อย่าลืมกลับหัวกันไว้แน่จักหน่อยนะคะระวังเลข6กับเลข9นะคะคุณผู้ชมท้ายสุดท้ายนะคะ ทั้งช่องก็ขออวยพรนะคะให้แฟนช่องเฮาที่มักเที่ยวมักแลนต่างประเทศในงวดนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัย โชคโชคมันมานิ่งๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ